ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
สวัสดีเพื่อนชาว Seven Knights ทุกคนครับ กลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยและนี่คือรีวิวตัวละครใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Ryan เทพสกิล 3 เป้าตัวใหม่ที่มาเป็นแบบว่าตัว DPS ประจำ dungeon วันกายภาพในสงครามชิงปราสาท ตัวมันสกิลดีมาก และที่สำคัญคือตัวละครนี้แจกฟรีด้วย รับฟรีตรงไหน เซตไอเทมอย่างไร เอาไปเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูดูเลย Ryan หาได้จากไหนบ้าง อันดับแรกได้จากกิจกรรมฟรี อยู่ตรงแถบทางซ้ายตรงนี้มันจะเป็นรูปหน้า Ryan ผมรับของไปหมดแล้ว ก็เลยไม่มีนะฮะ กิจกรรมไม่มีอะไรมาก ฟาร์ม ruby ธรรมดา 500 รอบจะได้ 1 ตัว แล้วครบ 1,000 รอบได้อีก 1 ตัว เกมแจก 2 ตัวรวมกันเป็น C1 นะฮะสำหรับ Ryan นอกจากนี้แลกเพิ่มได้ทางไหน ในร้านค้าฮะ ไปดูจะมีแต้ม arena อันใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าแต้ม arena ระดับสูง Ryan จะสามารถแลกได้ในราคา 3,500 แต้ม คอนเทนต์นี้อยู่ตรงไหนครับ เป็นอันใหม่ที่เรียกว่าศึกสวงสวรรค์จะเป็นในส่วนของ arena ระดับสูง ลงได้วันละ 15 รอบ เกมจะแจกดาบมาให้ฟรีวันละ 10 แล้วเราสามารถซื้อดาบละ 20 ได้เพิ่มเติมอีก 5 ดาบ อันนี้ผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถโชว์ให้ดูได้ ก็วันละ 15 ดาบฟาร์มแต้มไต่ rank ไป มีของรางวัลจบรายสัปดาห์ ซึ่งราย 2 สัปดาห์สิคอนเทนต์นี้ 2 สัปดาห์นะ ก็จบทีนึงก็จะมีตอนจบ rank เนี่ยให้แต้มเหรียญเพิ่มเติมด้วย แต่การตีทุกๆดาบก็จะได้แต้มเช่นเดียวกันกับการลง arena ปกติอย่าลืมไปลงกันด้วยนะฮะ จะได้แต้มมาแลก Ryan กัน นอกจากนี้สำหรับใครที่เร่งสามารถไปหาได้จากห้องทดลองเมลคี888
อ้าว หนูทดลองนี่
ใครรวยใครมีตัวทองเหลือมาหมุนหา Ryan ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นอกจากนั้นก็พวกผสม ใบเรียกใบเลือกต่างๆ ที่เป็นได้จาก pass หรือแพ็กเกจเติมตังตอนนี้ก็มีแล้ว ส่วนคอนเทนต์กระดานหมากรุกเซน่าจะยังไม่เข้านะ ปกติมันจะเข้าเดือนถัดไปก็อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ดูสกิลกันต่อครับ ขอเริ่มต้นที่ passive นะ passive ของ Ryan จะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหาย 3 เป้าหมายให้กับพันธมิตรทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเขาจะไปได้ดีกับทีมที่เป็น 3 เป้าเนอะก็เกมพยายามจะเอา kyle ออกจากการ ตีแบบพวกผสมประสาทอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่ควรนะเขาก็เลยหาตัว buff damage 3 เป้าให้เอาทากะกลับมาเล่นคู่กับ Ryan นั่นเองนะฮะซึ่งจะ buff ถึง 31% ให้กับ damage 3 เป้าทั้งทีม ต่อมามีคุ้มกันเผาไหม้2 turn อันนี้จะแทนตำแหน่งของยูอิกับแอเรียลได้นะฮะในการลงสงครามชิงปราสาทแล้วก็การโจมตีพื้นฐานก็จะ refresh หรือว่าเพิ่มในส่วนของการกันเผาไหม้เพิ่มเติมไปต่อเนื่องอีก2 turn ก็เหมือน UE แหละ ตีปกติแล้วก็ rebuff ตัวคุ้มกันเผาไหม้เพิ่มเติมไปนะฮะสกิลการโจมตีพื้นฐานของ Ryan เนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดา ซึ่ง มันจะลด cooldown ให้กับตัวเองกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ก็คือตัวมันเองกับอีกหนึ่งตัวเพื่อน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ยืนแถวหลังด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือทากะนั่นเองนะฮะ จะลด cooldown ได้ 8 วิ ถ้ายังไม่อัพสกิล อัพสกิลเสร็จจะลด cooldown ได้ 9 วิทุกครั้งที่ออกไปโจมตี สกิลหนึ่งของทากะนะฮะ จะเป็นการโจมตี 3 เป้าที่ใส่สถานะตาบอดด้วยนะ แล้วก็จะมียั่วยุให้กับตัวเองต่อเนื่อง 2 turn แล้วก็ตัวละครนี้เนี่ย มันต้อง อัพสกิล ไม่อัพสกิลเนี่ยมันจะไม่ได้เกราะคุ้มกันความเสียหายกายภาพ 2 turn ดังนั้นค่อนข้างจำเป็นมาก ไม่งั้นยั่วยุมาแล้วไม่มีเกราะกันกายภาพ คุณจะโดนนักล่ารอยยิ้มหรือว่าพี่อ่านขาดเดลโลนเนี่ยตีตายในปราสาทหรือว่ารับ damage เจฟไม่ไหว ซึ่งถ้าเกิดอยากจะให้รับ damage ไหวต้องอัพสกิลนี้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดได้มาอยากจะใช้อัพสกิลนี้ให้ได้ก่อนถึงจะเริ่มทำงานได้นะครับสำหรับ Ryan อันนี้สำคัญแบบโคตรสำคัญเลย แล้วก็ถ้าปลดดาว 2 จะได้เจาะเกราะไม่สนป้องกันเพิ่มเติมเข้ามาในสกิลนี้ด้วย ซึ่งสกิลนี้มันก็เป็นสกิลเหมือนสกิลเปิดอะยั่วยุแล้วก็ใส่เกราะกันกายภาพเนอะล่อฝั่งตรงข้ามให้มาตีแล้วก็มันก็ยืนแทงได้ด้วยทำ damage ได้ด้วย ถ้าปลด C2 ก็จะมีเจาะเกราะทำ damage แรงเพิ่มขึ้น ส่วนสกิลที่แรงโคตรๆและเป็น ของเทพจริงๆ คือสกิลนี้ครับ มันเป็นสกิล 3 เป้าที่ทำ damage 170% 1 ครั้งนะ แล้วมันจะมี damage เพิ่มเติมนะฮะ ตามสัดส่วนเลือดที่เสียไป อันนี้คล้ายๆกับ kyle ปะโซนั่นแหละ สูงสุดเนี่ย 50%ยิ่งเลือดฝั่งตรงข้ามน้อย มันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดตีติดจุดอ่อน จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 270% ของพลังโจมตีกายภาพดังนั้นตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะกับการที่ทำให้ต้องตีทั้ง cri แล้วก็จุดอ่อนพร้อมๆกัน C6 สกิลนี้จะแรงขึ้นไปอีกครับ คือได้เจาะเกราะหรือไม่สนป้องกันเพิ่มเติมเข้ามา กลุ่มดาวของตัวละครตัวนี้จะได้เป็นเติบโตเป็นโจมตีใน C1 C2 เนอะ C2 C6 พูดไปแล้วนะครับว่าเราได้อัปเกรดสกิลเพิ่มขึ้นมาคือได้เจาะเกราะ 2 สกิล ส่วน C3 ได้เลือด C4 จะได้เป็นอัตรา cri 18%ทำให้ทำ stack ได้ง่ายขึ้นนะ ส่วน C5 C6 ได้เป็นพลังโจมตีเช่นเดียวกัน
พร้อมหรือยังล่ะ
ไอเทมสวมใส่ไฮดราเท่านั้น
ก็ไปลุยกันเลย
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ตีบอสตัวแบบนี้เซตไฮดราทำ damage ได้สูงสุดแน่นอนนะฮะ เราใช้ลงสงครามชิงปราสาทอยู่แล้ว ดังนั้นก็จัดเต็มไปเลยสำหรับเซตไฮดราทำจุดอ่อนเพียงประมาณ 20 พอ เพราะว่าเราลงสงครามชิงปราสาทเนี่ย เราจะใส่เรเชลซึ่ง buff จุดอ่อน 27 อยู่แล้ว เล่นคู่กับ บิสกิต คือมันจะเริ่มส่งผลได้ดีคือเล่นกับบิสกิตที่มี C6 แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่มีบิสกิต C6 มาอาจจะ buff ตัว damage ได้แค่ตัวเดียวเช่นแบบ buff ทากะอะไรเงี้ยนะ แต่สมมติว่าถ้าคุณมี C6 แล้วมันจะ buff ได้ทั้ง Ryan แล้วก็ทากะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะ buff จุดอ่อนให้กับ Ryan อีก 54%บวกกับ 27 แปลว่าเราทำจุดอ่อนแค่ 19%ดังนั้นเนี่ยทำจุดอ่อน 20 นะฮะ ที่เหลือก็คือพยายามทำ critical ให้ 100%แค่นั้นเอง แล้วก็เล่นกับเซตไฮด้านะครับดังนั้นอาวุธส่วนใหญ่เราเน้นเป็นเซต ไฮด้าแล้วก็ออฟ crit rate นะ พยายามหาไส้เป็น crit rate แล้วก็ crit damage ส่วนเกราะก็แน่นอนเราเล่นโจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนๆซึ่ง stat ผมทำมาประมาณนี้นะฮะอันนี้ลงต้านทานเกลือไปหน่อยนะจริงๆอยากได้ cri dam เดี๋ยวไว้เอาไปหลอมใหม่แล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราขาดอย่างเงี้ยของผมขาด cri rate ไป 10% แล้วก็ใส่แหวนเพิ่มเติมไปนะเนี่ยก็ผมก็ใส่แหวน cri rate นะครับ10แล้วก็ใส่จุดอ่อนเพิ่มนะครับมันจะได้พอดีพอดีอันนี้ก็เกินไปหน่อยนะจุดอ่อนเกินไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับพอดีผมมีแหวนอันนี้อยู่ก็ใส่ไปก่อน stat โดยรวมประมาณนี้นะที่ C1 โจมตี 3,300 cri rate ของผมรวมแหวน 99 จุดอ่อน 20 กว่า แล้วก็ที่เหลือจะเป็น cri dam นั่นเอง ซึ่งประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ แต่สำหรับใครที่ทำ cri 100ไปแล้วจุดอ่อนก็ถึง 20 เรียบร้อย แล้วเราอยากจะเพิ่ม damage มากขึ้นนะครับให้ไปหาแหวนตีบอส 6 ดาวมาใส่ จะเร่ง damage ได้อีก 12%พร้อมกับยัด orb รองเป็นเพิ่ม damage 1-3 เป้า อันนี้จะเป็นแบบว่า maximum damage ที่ตัวละครมันจะทำได้นะ ใครมีก็จัดไปจัดเต็มได้เลยสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้มันมีคอนเทนต์ที่เก่งมากๆ คือสงครามชิงปราสาทคอนเทนต์อื่นผมคงยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนะ แต่เอาจุดฟังก์ชันเด่นๆ ที่เกมเขาดีไซน์มาก่อนก็คือการลงคอนเทนต์นี้ เราจะใช้ลงวันกายภาพได้หมดเลย 3 วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดลโลนเจฟแล้วก็สไปร์แต่ผมจะมีตัวอย่างให้ดูในคลิปนี้เนี่ยคือ 2 อันก่อนก็คือของเมื่อวานที่เป็นเดลโลนที่ผมอัดมาจากไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นอันที่ผมอัดตอนทำคลิปเลยก็คือวันของเจฟนั่นเอง ซึ่ง วันของเจฟเองเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าอันนี้คือทีม final ที่พอเราเล่นไปจนถึง end game แล้วเรามีบิสกิต C6 แล้วเราจะเล่นแบบนี้ เพราะมัน buff ตัวแถวหลังได้ 2 ตัวเลย แล้วก็เขาถูกดีไซน์มาเพื่อให้มันเล่นประมาณนี้ แต่สมมุติว่าเรายังไม่มีบิสกิต C6 เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า Ryan เองมันจะไม่ได้ buff จุดอ่อนอะไรเงี้ยนะครับอาจจะทำ damage ได้ไม่เท่ากับคนที่เขามีบิสกิต C6 แต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้งานไปก่อนเพราะว่ามันทำได้ดีกว่าการใส่ kyle ลงไปแล้ว นะด้วย damage ที่มันช่วย buff แล้วก็ตีลด cooldown ให้กับทากะ และสำหรับคอนเทนต์นี้คงไม่มีอะไรเข้าใจง่ายไปกว่าการ ใส่ทีมแล้วก็เอาไปเล่นให้ดูเนอะดังนั้นผมพาไปดูการตีปราสาท เจฟแล้วก็ปราสาทเดโลนให้ดูเลยดีกว่าว่ามันตีประมาณไหนได้บ้างครับ Ryan แบบเบิ่มๆโค้ดใหม่ครับ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
ใช่เหรอ มีโค้ดใหม่ด้วยเหรอวันเนี้ยเฮียแจกโค้ดด้วยเหรอครับเพล็อกเหรอ
อยู่แค่ชั่ว กฎของอัศวินเหลือด้วยนะ พายุเอ๋ย จงพัดไป
10 โรเหรอครับ
ไปสุสานให้เอง
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก อย่าเพิ่งยอมแพ้
จงดูให้เต็มตา ความน่ากลัวของมัจจุราช จ้า เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ดึงก่อน
อาฆาต
ทุกคน Let's see Ryan คุงขอเบิ่มเบิ่ม นี่แหละคือเวลาของนาย3 2 1ฟาดไป
ผง
บรัม ทำไมมันแรงขึ้นไม่เยอะวะ แต่ก็แรงนะมันแรงเท่าทากะเลยอะเอ้าทำไมกูนึกว่ามันจะแรงกว่านั้นนึกว่าจะสัก200,000ไม่ถึงวะ
ชดใช้
แต่แรงกว่าทากะแล้วอะ skill บนอะ ถ้า C6 มีจ่อก่อแรงกว่านี้อีก ก็ถือว่าแรงแล้วมั้ง
ความตายของแก เป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้ ยมทูตเอ๋ย
รอ stack ทากะก่อน
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
cooldown มันหมุนไม่พอดีเว้ยขาไปนิดนึง
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว จงดูให้เต็มตา น่ากลัวของมัจจุราช เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ อาคาต
อ่ะอีกหนึ่งรอบปึ๊บ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
โห180,000ว่ะ เอาเรื่อง อย่างเอาเรื่อง แรงจริงแรงจริงโห 40แม่งตกไป180,000เลยเหรอวะ เวอร์จัด โคตรแรง 40น่ะคุณคิดดู
ปิดท้าย
มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือ damage แม่งแบบเหยียดเข้มากอะ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้ ยมทูตเอ๋ย
โอเคได้เยอะกว่าเดิมละ3.6 ล้าน 3.7 ล้านป่ะ3.7 ล้านกว่า เกือบ3.8 ล้านนะ เอาว่ะ new record สวยมาก ใช้ได้เลย นะฮะ ตัวโคตรดี
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง เป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
เสียงคำรามของเจ้าป่า
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว กฎของอัศวิน
ที่เหลือด้วยนะ
อัศวินมังกร ออกครับ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เฮ้ย เยอะ
เฮ้ย
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
แรดเป่ามันให้กระเด็นไป
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
แรดหมดไฟพวกมันกิน
พายุเอ๋ย จงพัดไป
จงใหญ่ขึ้น เอ๊ะ โลกไปซะ พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
รับนี่ไปซะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
แรดเป่ามันให้กระเด็นไป
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
ลุยเลยนะ
จงดูพลังของดาบปีศาจ
แรดหมดไฟพวกมันกิน
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
โดยสรุปแล้วนะฮะ ใครที่มีบิสกิต C6 ทำทากะแล้ว Ryan เป็นตัวส่วนที่เข้ามาช่วยให้ทีมของคุณเนี่ยทำ damage ได้สูงขึ้นเยอะเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำทากะ ยังไม่ได้ทำบิสกิต C6 นะ สามารถใช้ Ryan เนี่ยเป็น damage เดี่ยว หมายถึงว่าเป็นตัว solo damage เนี่ยทำ damage ในวันสงครามชิงปราสาทวันกายภาพไปก่อนได้ คือให้บิสกิต buff แค่มันอะแล้วก็ตีไปก่อน หรือว่าในบางวันคุณจะเอามาเล่นคู่กับ kyle ใส่ๆไปก่อน มันก็ทำ damage ช่วยให้คุณได้แต้มสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดเรามีทีม full แบบที่ผมได้เล่นให้ดูเนี่ย ก็สามารถเอามาปรับใช้ได้เลย ซึ่งอันนั้นจะเป็น end game ละ ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนละกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำไปให้ถึง แต่ถ้ายังไม่ถึงก็อย่างที่บอกไปครับ มันเป็นตัวละครตัวแจกที่ damage เวอร์มาก ได้มาปุ๊บก็ปั้นนิดเดียวแล้วก็เอาไปลงเนี่ยฟาดทีหนึ่งแต้มพุ่งแน่นอน อย่าลืมไปปั้นกันด้วยนะครับ เกมแจกฟรีของดีขนาดนี้ แล้ววันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมติดตามด้วย อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ